เข้ามาแล้วพี่น้องย้อนเข้ามาไกลเลยนี่ ไปอยู่ เหมือนมีอาการสายสีแลนครับพี่น้อง มาพวกประกอบเบ็ดเหลี่ยว ย่นลงไปหลังหนึ่ง เดี๋ยวลุ้นนะกันครับพี่น้อง คือยังว่าสีแลนนี่ นี่ครับพี่น้องส่งสีแลนอีหลีเลยครับนี่ นี่แลนแล้วครับพี่น้องแลนแล้วแลนแล้ว โอ้ แต้มแรกแหกหมานพี่น้องลอยมาเลย แต้มแรกแหกหมานครับพี่น้อง วัดทีเดียวลอยมาเลยครับ โอ้ แต้มแรกแหกหมานนี่ให้พี่น้องเมืองอยากเป็นทางการครับพี่น้อง ฝากผลงานนะครับเสียภาษาครับ ลงคันแรกมากันนำเลยครับพี่น้องโอ้โอ้คือครับส่งสีหมานครับเสียภาษาครับ เสียภาษาสวัสดีครับสวัสดีพี่สวัสดีน้องสวัสดีผู้ที่มาการตกปลาชะโดสุขผู้สุขคนนะครับเด้อ มื้อนี้เสียภาษากะพาพี่พาน้องมาตกปลาชะโดหนาดีคือเก่าล่ะครับพี่น้อง หมายทั้งหลังที่เห็นนี่ก็เป็นห้วยธรรมชาตินะครับอยู่กลางทุ่งบ้านยางเตี้ยอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์นะครับ เนี่ยที่เอามาตกมื้อนี้ครับพี่น้อง กะคือเก่านี่ละนะครับไก่ ปาดบางๆเกาะตะขอไว้นะครับ แสกระเลือด สูตรอูมามิของเสียภาษานี่ละนะครับ ตอนนี้ก็ได้ทำการลงเหยื่อไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับเอามาทั้งหมด6หลัง นะครับ ก็เอาลง4หลังก็พอนะครับมันแคบๆมือนี้นะครับ ก็ประกอบเบ็ดลงหลังแรกเลยนะครับลงข้าวหนึ่งกำลังประกอบหลังที่2ก็ ลากเลยนะครับแต่ว่าเป็นบักโดปอกบักโดน้อยนะครับได้แต้มหนึ่งมาให้พี่ให้น้องได้เมืองแล้วนะครับก็ฝากพี่ฝากน้องนะครับเนาะติดตามผลงานว่ามื้อนี้เสียภาษาสิมีโตให้พี่ให้น้องได้เมืองจักโต นะครับจะได้ก็ฝากติดตามผลงานนำนะครับเด้อเสียภาษาครับ หลังแรกเหมือนมีอาการหลากครับพี่น้อง นี่นะครับ คือหลากหย่อนบ่พี่น้อง เดี๋ยวมึงก่อนครับพี่น้อง ลากแล้วลากแล้วพี่น้อง โอ้ย ติดต่ออย่างน้อพี่น้องทั้งไป ลากแล้วครับพี่น้อง กำลังว่าสิย้ายหมายเดี๋ยวลองมึง ว่าสิไปเจอต่ออีกบ่พี่น้อง ยอดเข้ามาแล้วพี่น้องยอดเข้ามาไกลเลยนี่ ไปได้อยู่ เอาละเอาละพี่น้อง <laughs> เอา กำลังว่าคิดสิย้ายหมาย <laughs> เอาเดี๋ยวปลดให้พี่ให้น้องมึงก่อนครับ <laughs> เรียบร้อยครับพี่น้องแต้มที่สอง มีให้พี่ให้น้องในเมืองยักษ์เป็นทางการครับ บักโดปอกบักโดหน่อยคือเก่าแล้วครับพี่น้อง กำลังแต่ว่าสิย้ายหมาย นะครับ มันใส่เลย เอาจากไหนมีรุ่นครับพี่น้อง มีต่อกระซังมันบ่แถวนี้ เดี๋ยวลองมึงครับพี่น้องว่าสิมีโตอีกบ่ ว่าสิใหญ่ไหมก็สิบ่ใหญ่ดีเนาะบัดนี้เนาะ เอาลองมึงครับพี่น้อง แต้มที่สองครับเซียนปลาสระครับ หลังที่สามพี่น้องหลังที่สาม หลังนี้ครับพี่น้อง เหมือนมีอาการลาก ออกไปแล้วครับ เดี๋ยวหยานมันเข้าป่าเดี๋ยววัดเลยนะครับพี่น้อง ตัวใหญ่ครับพี่น้อง โอ้โห แต้มที่สามมาแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวปลดให้พี่น้องมึงก่อนครับ โอ้ ไม้นี่มีแต่ต้นหน่อยๆพี่น้อง เป็นจังไดนี่ ต้นใหญ่บ่เข้าเลย เดี๋ยวปลดให้พี่น้องมึงก่อนครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เรียบร้อยครับพี่น้อง แต้มที่ 3 มีให้พี่น้องได้เบิ่งอย่างเป็นทางการครับ บักโดน้อย บักโดปอก บักโดขี้ดื้อนะครับ กินเข้าไปเต็มปากอาญาคือเก่าครับพี่น้อง เจอตะขอสูตรเซียนปลาสระเข้าไป อยู่จึกคือเก่าครับ แต้มที่ 3 มาแล้วครับพี่น้อง เซียนปลาสระเด้อครับเด้อ พี่น้องครับ มื้อนี้ก็ว่าสิโยไว้ส่ำนี้ล่ะนะครับ พี่น้อง ก็สิมาสรุปแต้มให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ มื้อนี้ก็ลากทั้งหมดสี่เทื่อนะครับ ได้มาสามแต้มนะครับ มีแต่แต้มบักโดปอก บักโดสายแว่นทั้งนั้นเลยนะครับ อีกเทื่อนึงก็ลากมาติดไม้อยู่แถวๆนี้นะครับ บ่อยากลง ก็เลยดึงขาดไปซะนะครับ ก็สรุปแล้วมื้อนี้บ่ผ่านครับพี่น้อง มีแต่ตัวน้อยๆให้พี่ให้น้องได้เบิ่ง โอกาสหน้าฟ้าใหม่ก็สิออกหาตกปลาให้พี่ให้น้องได้เบิ่งใหม่นะครับ บรรยากาศลมหนาวๆ อากาศเปลี่ยนๆแบบนี้ ปลาโดก็ยังกินเบ็ดอยู่นะครับเด้อ ก็ฝากพี่ฝากน้องนะครับ ติดตามผลงานเซียนปลาสระให้นำนะครับเนาะ มื้อนี้ยกไว้ส่ำนี้แหละครับพี่น้อง สวัสดีครับ เซียนปลาสระครับ